โลกโลกีมีแต่ทุกข์ ใครทราบบ้างว่าภายในมีอะไรผูกพัน เพราะใจคิดมากภัยจึงมา ใครสามารถจะพ้นผ่านด่านนี้ไปได้ ทะเลทุกข์ไร้ทุกข์เพราะมีตัวฉันจึงทุกข์ โลกโลกีไร้มลทิน แต่ใจเกิดดำล้นทิน กล่าวถึงลาภยศสักการะ ดังลมพัดผ่านชั่วขณะ กล่าวถึงเรื่องสูงศักดิ์กับต่ำต้อย ความสุขสวัสดิ์กับภยันตรายก็เพียงชั่วขณะหนึ่ง กล่าวถึงเรื่องความรักใคร ดังเหล้าขมหนึ่งแก้ว กล่าวถึงเรื่องการเกิดตายเหมือนดังความฝัน มีเพียงแต่ผู้รู้แจ้งเห็นจริง จึงสามารถรู้ถึงความใน ค้นพบต้นกำเนิดอันมั่งมี โลกโลกีมีทุกข์สาหัส ปานใดที่เราต้องทนรับ เพื่อให้บรรลุถึงจิตสงบที่สูงส่ง ชีวิตคนเราอยู่ในโลกนี้ จะเผชิญความจริงเท็จสักปานใด ต้องรู้แจ้งจึงสามารถหลุดพ้นได้ ไม่ฉะนั้นจะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป